สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ารับชมช่องเฮียบอยครับนะครับ ช่วงนี้ช่วงเคลมเข้าครัว เมนูง่ายๆสไตล์เด็กหอครับ วันนี้จะมานำเสนอเมนูน้ำพริกจิ้งหรีดครับ วัตถุดิบมีดังนี้นะครับ พริกขี้หนูสวน พริกแดงจินดา แล้วก็พริกกะเหรี่ยงครับ กระเทียมไทยครับ หอมแดงครับ แล้วก็พระเอกของเรา จิ้งหรีดทอดครับ ทำเยอะครับ ใส่กระปุกเก็บไว้กินครับ อยู่ได้เป็นเดือนเลยครับ เดี๋ยวผมจะนำวัตถุดิบ พริกกระเทียม แล้วก็หอมแดงลงไปคั่วในกระทะนะครับ ให้มันหอมนะครับ เสร็จแล้วค่อยมาโขลกรวมกับ จิ้งหรีดนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลยนะครับผม ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องเฮียบอยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ไปดูกันเลยครับผม ใส่พริกขี้หนูลงไปคั่วในกระทะเลยครับ คั่วให้สุกประมาณนี้นะครับ ใส่หอมแดงลงไปครับ ใส่กระเทียมลงไปคั่วพร้อมๆกับหอมแดงเลยนะครับ คั่วให้สีสันสุกประมาณนี้นะครับ พริกคั่วเรียบร้อยแล้วครับ หอมแดงกระเทียมคั่วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเตรียมมาโขลกใส่ครกรวมกันโขลกเลยนะครับ ใส่พริกขี้หนูใส่กระเทียมใส่หอมแดงโขลกรวมกันเลยนะครับ เสร็จแล้วใส่จิ้งหรีดลงไปเลยนะครับ แล้วก็โขลกต่อให้แหลกเลยนะครับ แต่ไม่ต้องละเอียดนะครับ โขลกให้แหลกประมาณนี้นะครับ ปรุงรสใส่เกลือใส่ผงชูรส ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทำเยอะมาก ใส่ได้ประมาณสัก 2-3 กระปุกแล้วนะฮะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะครับนะ ถ้าจะเอามากินก็มาเวฟเอานะครับ ที่การทำคล้ายๆน้ำพริกหนุ่มนะครับ อันนี้เป็นน้ำพริกจิ้งหรีดนะครับ จะใช้พริกขี้หนูแทน พริกใหญ่นะครับ พริกชี้ฟ้านะ ใช้แทนพริกชี้ฟ้าเขียวนะครับ อันนี้รสชาติมันจะจัดจ้านกว่านะครับ วิธีทำง่ายๆครับ แต่อร่อยแน่นอน กินคู่กับหน่อนะ กินคู่กับหน่อต้มข้าวเหนียว เดี๋ยวผมตักใส่จานก่อนครับ สูตรนี้ใช้ทำขายได้เลยนะครับเนี่ย อร่อย ทำตลอดเลยครับเนี่ย ลองทำดูได้ครับผม ไม่ยากครับ ทำขายใส่กระปุกกระปุกละ40 บาท ได้ประมาณสัก 5-6 กระปุกแล้วนะฮะ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเฮียบอยครับ ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ